สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ ฟังแล้วเก็ท Hear and Get It พื้นที่ที่เราจะพาคุณฟังแนวคิดดีๆ แบบเข้าใจง่าย ใช้ได้จริง เพราะทุกความเข้าใจดีๆ อาจเปลี่ยนทั้งวัน หรือทั้งชีวิตของคุณได้ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังแล้วเก็ทกันเลย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การคุยเจาะลึกประเด็นกันนะคะ วันนี้เราจะมาสำรวจแก่นความคิดหลักๆ จากหนังสือ Master Your Emotions ของ Thibaut Meurisse
ครับผม
คือมันเหมือนเป็นคู่มือเลยนะคะ ที่จะช่วยให้เราเข้าใจแล้วก็รับมือกับอารมณ์ต่างๆ ได้ดีขึ้น
ครับ น่าสนใจตรงที่ข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยบอกว่าแม้แต่คนเขียนเอง
ใช่ค่ะ
เขาก็เจออารมณ์แบบขึ้นขึ้นลงลงเหมือนกันนะ ตอนที่เขียนหนังสือเล่มนี้อยู่
ใช่ทำให้เนื้อหามันดูจริงมากๆเลยค่ะ จับต้องได้
ครับผม ซึ่งวันนี้ที่เราจะคุยกันก็จะเน้นไปที่แก่นของมันเลยคือ อารมณ์มันคืออะไรกันแน่
ค่ะ
แล้วมันทำงานยังไงทำไมสมองเราเหมือนจะชอบคิดลบจัง
อืม
แล้วไอ้ที่เรียกว่าอีโก้เนี่ยมันเข้ามาเกี่ยวอะไรกับความรู้สึกของเราได้บ้าง
โห น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นเริ่มที่ประเด็นแรกเลย อารมณ์คืออะไรคะ ในหนังสือเขาแยกยังไง
คือหนังสือเน้นมากเลยครับ เรื่องการแยกแยะระหว่างความคิดกับความรู้สึก
อ๋อ
เขาบอกว่าอารมณ์เนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นในร่างกายจริง ๆ นะ ไม่ใช่แค่ความคิดลอย
หมายถึงว่า อย่างเราไม่ได้รู้สึกว่าหนังสือเล่มนี้ดี แต่เราคิดว่ามันดี แล้วความคิดนั้นถึงทำให้เกิดความรู้สึก อย่างเช่น ตื่นเต้นตามมา
ๆ ถูกต้องครับ การแยกตรงนี้สำคัญมากนะ ผมว่าเพราะมันช่วยให้เราไม่หลงไปกับความคิดที่แบบมาปรุงแต่งอารมณ์ซะเวอร์วัง
ค่ะ จริงด้วยอารมณ์นี้มันกำหนดคุณภาพชีวิตเราเลยเนาะเหมือนเป็นสีสันของประสบการณ์
ใช่ครับ แล้วยังเป็นเหมือนเข็มทิศนำทางให้เราเติบโตได้ด้วย
แต่ก็นั่นสิคะ ไม่ค่อยมีใครสอนเรื่องนี้กันจริง ๆ จังๆ ทั้งที่สำคัญขนาดนี้
นั่นน่ะสิครับ
แล้วเรื่องสมองล่ะคะ ที่บอกว่ามันเกี่ยวกับการคิดลบ มันเป็นยังไงคะ
เกี่ยวมากเลยครับ คือหนังสืออธิบายว่าหน้าที่หลักแบบดั้งเดิมมากๆของสมองเนี่ย คือเอาตัวรอด
อ๋อ เอาตัวรอดไม่ใช่สร้างความสุข
ใช่ครับ ไม่ใช่การสร้างความสุขเป็นหลัก มันเลยถูกตั้งโปรแกรมมาให้คอยมองหา แล้วก็ตอบสนองต่อสิ่งที่มันมองว่าเป็นภัยคุกคามอยู่ตลอด
โห น้องจะโฟกัสเรื่องลบๆ อยู่แล้วเหรอคะเนี่ย
ใช่เลยครับ อันนี้เขาเรียกว่าอคติเชิงลบ หรือ negativity bias
อคติเชิงลบ
ครับ สมองจะให้ความสำคัญกับข้อมูลลบๆ มากกว่าโดยธรรมชาติเลย เพราะงั้นการที่เราจะมีความสุขมากขึ้นเนี่ย
อืม
มันเลยไม่ใช่เรื่องที่แบบเกิดขึ้นเองได้ง่าย ๆ
ต้องฝึก
ต้องฝึก ต้องรู้ทัน แล้วก็อาจจะต้องเรียกว่าปรับโปรแกรมความคิดความเชื่อเราใหม่เลยอย่างตั้งใจ
พอพูดถึงความสุข นึกถึงเรื่องที่หนังสือเล่าเรื่องงานวิจัยเลยค่ะที่ว่า การปรับตัวต่อความสุขอะค่ะ hedonic adaptation นะคะ
อ๋อ เรื่องนั้นน่าสนใจมาก
ใช่ค่ะ ที่เขาเทียบคนถูกลอตเตอรี่ กับคนที่เจออุบัติเหตุร้ายแรงจนเป็นอัมพาต
ครับ
ปรากฏว่าพอผ่านไปปีหนึ่งระดับความสุขของทั้งสองกลุ่มกลับมาใกล้ๆจุดเดิมก่อนเกิดเรื่อง
มันน่าทึ่งมากนะ แล้วมันก็สอดคล้องกับข้อมูลในหนังสือเป๊ะเลย ที่ว่าอะไรเป็นตัวกำหนดความสุข
ใช่ไหมคะ
ครับ พันธุกรรมเนี่ยมีผลตั้ง 50%นะ
ครึ่งหนึ่งเลย
ครับ แต่อีก 40%เนี่ยมาจากปัจจัยข้างในตัวเราเองเลย คือทัศนคติ การตีความ
โห 40%
ส่วนปัจจัยภายนอกอย่างรวยจนโสดแต่งงานอะไรพวกเนี้ยมีผลแค่ 10%เอง
แค่ 10%เองเหรอคะ แปลว่าวิธีที่เรามองโลกสำคัญกว่าสถานการณ์ข้างนอกตั้งเยอะเลย
เยอะมากครับสำคัญกว่ามาก
แล้วเรื่องอีโก้ที่เกริ่นไว้ตอนแรกมันเข้ามาตรงไหนคะ
ๆ อ๋อ อีโก้หรืออัตตาเนี่ยนะครับ คือความรู้สึกเกี่ยวกับตัวตนที่เราสร้างขึ้นมา
ค่ะ
โดยมันมักจะไปยึดติดนะครับ ภาษาอังกฤษคือ identification กับสิ่งต่างๆ
เช่นอะไรบ้างคะ
ก็เช่น รูปร่างหน้าตาเรา หน้าที่การงาน ความเชื่อของเรา เรื่องราวที่เราเล่าให้ตัวเองฟังเกี่ยวกับอดีต หรือแม้แต่ความคาดหวังในอนาคต
อ๋อ การยึดติดนี่เองที่ทำให้เราเปราะบางทางอารมณ์
ถูกต้องครับ เพราะสิ่งที่เรายึดไว้เนี่ยมันสั่นคลอน หรือไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวัง
อืม
หรือความเชื่อเราถูกท้าทาย อีโก้มันจะรู้สึกเหมือนถูกโจมตี ถูกคุกคาม
แล้วอารมณ์ลบก็มา
ใช่ครับ นั่นแหละจุดที่อารมณ์ลบมันมักจะปะทุขึ้นมาง่าย ๆ เลย การเข้าใจกลไกนี้มันช่วยให้เราเห็นที่มาของความทุกข์เราได้ชัดขึ้นเยอะ
เข้าใจเลยค่ะ ทีนี้มาถึงธรรมชาติจริง ๆ ของอารมณ์ หนังสือบอกว่ามันไม่คงที่เหมือนแขกมาแล้วก็ไป การเข้าใจแค่นี้ก็ช่วยได้แล้วใช่ไหมคะ
ช่วยได้มากเลยครับ เพราะมันทำให้เราเลิกพยายามจะยึดอารมณ์ดีๆ ไว้ตลอดไป หรือว่าพยายามผลักไสอารมณ์ลบแบบสุดชีวิต
ค่ะ
แล้วที่สำคัญคือต้องเข้าใจว่าอารมณ์ลบอย่างความเศร้าความกลัวเนี่ย มันไม่ใช่สิ่งเลวร้ายโดยตัวมันเองนะ
เอาเหรอคะ
ครับ มันเหมือนเป็นสัญญาณเตือนมากกว่า คล้ายๆ ความเจ็บปวดทางร่างกายที่บอกว่ามีอะไรบางอย่างไม่โอเค หรือต้องการการดูแลการแก้ไข
อ๋อ เหมือนสัญญาณเตือน
ใช่ครับ การตีความของเราหรือปฏิกิริยาที่เรามีต่อสัญญาณนั้นต่างหากที่สร้างความทุกข์ทรมานจริง
เข้าใจแล้วค่ะ นอกจากนี้อารมณ์ยังมีผลต่อการมองโลกของเราด้วยใช่ไหมคะ ที่ว่ามีพลังกรองความเป็นจริง
ๆ ใช่เลยครับ filtering power พอเราอารมณ์ดีนะ อะไรอะไรก็ดูดีไปหมด
จริงค่ะ
แต่พออารมณ์แย่ปุ๊บ แม้แต่เรื่องเล็กน้อยก็ดูหม่นหมอง กลายเป็นเรื่องใหญ่ได้เลย
ผู้เขียนเขาก็ยกตัวอย่างเรื่องธุรกิจออนไลน์ของเขาเองเลยเนาะว่ามุมมองเปลี่ยนตามอารมณ์เลย
ครับผม แล้วมันยังมีอีกพลังหนึ่งคือพลังดึงดูด หรือ magnetic power
ดึงดูดยังไงคะ
คืออารมณ์แบบไหนมันมักจะดึงดูดความคิดประเภทเดียวกันเข้ามานะครับ
อ๋อ เหมือนเป็นวงจร
ใช่ครับ เกิดเป็นวงจรเลย เช่น พอรู้สึกแย่ ก็จะเริ่มคิดวนเวียนแต่เรื่องแย่ๆ ซึ่งมันก็ยิ่งทำให้รู้สึกแย่ลงไปอีก
แล้วจะตัดวงจรยังไงคะ
หนังสือแนะนำเรื่องการฝึกแยกแยะ หรือ compartmentalize นะครับ คือรู้ทันไม่ปล่อยให้อารมณ์ในเรื่องหนึ่ง มันลามไปกระทบเรื่องอื่น ๆ ทั้งหมด
พอจะเห็นภาพรวมแล้วค่ะ ว่าการเข้าใจธรรมชาติของอารมณ์ กลไกสมอง และบทบาทของอีโก้ มันเชื่อมโยงกันหมดเลย
สรุปได้ดีครับ จากที่เราคุยกันมาเนี่ย จะเห็นว่ากุญแจสำคัญในการเริ่มจัดการอารมณ์ให้ดีขึ้น คือ 1. เข้าใจว่าอารมณ์มันไม่คงที่นะ
ค่ะ
2. ตระหนักในพลังของการตีความของเราเอง 3. รู้ทันอคติของสมองที่มันเน้นเอาตัวรอด แล้วก็ 4. เข้าใจว่าการยึดติดของอีโก้ มันส่งผลต่อความรู้สึกเรายังไงบ้าง
ค่ะ งั้นก็มีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้ให้ลองไปคิดกันต่อนะคะ ถ้าเราสามารถลองเปลี่ยนแค่การตีความที่เรามีต่ออารมณ์ลบเดิมๆ ที่มันชอบเกิดขึ้นซ้ำๆ
ครับ
แม้จะเปลี่ยนไปแค่นิดเดียวจริง ๆ นะคะ
อืม
มันจะเป็นไปได้ไหมคะว่าการเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ แค่นี้แหละ จะค่อยๆ ลดทอนอำนาจที่อารมณ์นั้นเคยมีเหนือเราลงได้
ขอบคุณที่ฟัง ฟังแล้ว get hear and get it ถ้าคุณรู้สึกว่า get อะไรบางอย่างจากตอนนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งและกด subscribe ช่องเราไว้ เพราะเราจะกลับมาพร้อมแนวคิดที่ฟังแล้วเข้าใจง่าย ใช้ได้จริง เจอกันใหม่ตอนหน้า ฟังแล้ว get